ค่ะสิ่งที่ประทับใจในคลาสนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องของ mindset นะคะในการทำงานนะคะสามารถนำไปปรับใช้ในการตั้งเป้าว่าเราอะค่ะสามารถมองภาพใหญ่ที่จะไปปิดทำให้โอกาสอะค่ะที่เราจะสามารถนำไปขายลูกค้าค่ะมันไม่ได้แค่ก้อนเล็กๆคือมันอาจจะเป็นภาพใหญ่มากกว่านั้นในสิ่งที่เราจะได้กลับมาค่ะสามารถทำความเข้าใจลูกค้าได้กว้างขึ้นมองภาพได้ชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วก็บรรยากาศในห้องอะค่ะคือชอบเทคนิคที่อาจารย์ถ่ายทอดอะค่ะ สามารถนำไปปรับใช้ในการขายแล้วก็นำไปถ่ายทอดต่อเพื่อนๆนะคะคิดว่าไม่ได้มากก็น้อยค่ะแล้วก็ในครั้งนี้นะคะสิ่งที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งค่ะคือในเรื่องของความต้องการของลูกค้าที่ เราสามารถที่จะเปิดแผลแล้วก็ขยี้แผลเปรียบเทียบภาพที่ลูกค้ามองเห็นได้มากขึ้น ว่าสิ่งที่ลูกค้าสูญเสียและสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับถ้าขาดสิ่งนี้ไปภาพผลกระทบภาพรวมภาพใหญ่อะค่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะเกิดกับตัวลูกค้าเองหรือเกิดกับธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถตัดสินใจแล้วก็มองเห็นเราอะค่ะเป็นที่ปรึกษาทั้ง ทางธุรกิจแล้วก็ทางวางแผนด้านอื่นๆให้ครบถ้วนนะคะ